สวัสดีค่ะ ส้มพัทราพรชัยสิทธิ์จาก BMW Performance Motors สาขาจรัญสนิทวงศ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกเกดอธิตานันท์เกียรติกรเดชารัตน์จาก BMW Performance Motor สาขารามอินทราค่ะ
ค่ะ และเราสองคนนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับแคมเปญสุดพิเศษในงาน Motor Show สองพันยี่สิบ นี้ค่ะ และเราสองคนนะคะ ตอนนี้อยู่กับรถรุ่น
BMW X ห้า สี่ห้า อี M Sport ค่ะ และ BMW X ห้า สี่ห้า อี คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน หก สูบ Twin Power Turbo ค่ะ
แรงม้ารวมสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้านะคะ อัตราการเร่งศูนย์ถึงร้อยเพียง ห้าจุดหก วินาทีเท่านั้นเองค่ะ
คันนี้เป็นแบตเตอรี่ตัวใหม่ค่ะ อยู่ที่ ยี่สิบสี่ กิโลวัตต์ per hour นะคะ แล้วก็วิ่งโดยไฟฟ้าได้ไกลสูงสุดถึง แปดสิบ กิโลเมตรเลยทีเดียว้ค่ะ
โอ เยอะขึ้นมากเลยนะคะ
ในส่วนของภายนอกนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้า Adaptive แอล อี ดี ค่ะ และชุดแต่ง M Sport รอบคัน พร้อมล้ออลลอยขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว คาลิปเปอร์เบรก M สีน้ำเงินสะดุดตา และยาง run flat tire ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้นะคะจะมีในเรื่องของกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะคะ แล้วก็เป็น panoramic glass sunroof ขนาดใหญ่เลยค่ะพี่ลูกเกดค่ะ และในส่วนของภายในนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอกลางขนาด สิบสองจุดห้า นิ้วเลยค่ะพี่ลูกเกด แล้วก็มาพร้อมกับระบบ BMW Live Cockpit Professional นะคะ สามารถสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยและภาษาอังกฤษได้อย่างดียิ่งขึ้นค่ะ
iDrive เนี่ยเป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดเลยค่ะ เป็น ไอ ดี เจ็ด นะคะ พร้อมเมนูภาษาไทยค่ะ และพิเศษสำหรับ BMW รุ่น Plug-in Hybrid รับฟรี Wallbox Charger ไปพร้อมติดตั้งให้ถึงบ้านเลยค่ะ และที่สำคัญยังไม่จุใจ รับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนานสูงสุดถึง สาม ปีเลยค่ะน้องส้ม
ค่ะ ในเรื่องของ บี เอส ไอ นะคะ ทางเราก็อัปเกรดให้นะคะ จาก ห้า ปีเป็น หก ปี หรือ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลค่ะ พร้อมกับ warranty ตัวรถนะคะ จาก ห้า ปีเป็น หก ปีไม่จำกัดระยะทางยังไม่พอนะคะพี่ลูกเกด นอกจากนี้ในเรื่องของ Mobility Service จาก ห้า ปีเป็น หก ปีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยค่ะ และท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อทาง Performance Motor ได้ทั้งสองสาขา ไม่ว่าจะเป็นสาขารามอินทราหรือสาขาจรัญสนิทวงศ์ก็ได้นะคะ อย่าลืมนะคะ แคมเปญดีๆต้อง บีเอ็ม
บี เอ็มดับเบิลยู Performance Motor เท่านั้นค่ะ
ดับเบิลยู Performance Motor เท่านั้นค่ะ